สวัสดีครับ ก็ก่อนหน้านี้หลายคนนะครับก็คงจะเคยเห็นผมได้พูดถึงตัวกระทะหินอ่อนจากเกาหลียี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้มาทดลองใช้นะครับผมก็จริงๆได้มาเป็นเดือนและเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วครับ ก็มีโอกาสได้ใช้ทำอาหารประมาณสิบกว่าครั้งได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็พอจะรู้แล้วว่าจุดเด่นมันเป็นยังไงบ้างนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ก็เลยอยากจะเอามารีวิวสั้นๆ ให้กับทุกคนได้เห็นกันนะครับ วันนี้นะครับที่เราจะพูดกันก็จะมีตั้งแต่เรื่องหน้าตากระทะเป็นยังไงนะครับ จุดเด่นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะมีการทำทดลองทดลองอาหารให้ดูด้วยนะครับสองเมนูด้วยกันนะครับอ่ะมาดูกันก่อนนะครับ กระทะหินอ่อนเนี่ยหลายคนก็คงพอจะเคยได้ยินชื่อกันบ้างนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีการโฆษณากันแบบหนาหูเลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อและจริงๆเนี่ยมันจะมีหลากหลายราคาเลยนะครับ ตามแต่คุณภาพหรือตามแต่ผู้ผลิตนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะเป็นยี่ห้อที่จะพูดกันก็คือ ยี่ห้อชื่อว่า Dream Chef นะครับผม ยี่ห้อนี้นะครับมีวางจำหน่ายอยู่ในโรบินสันนะครับ น่าจะทุกสาขาเลยนะครับ ราคานะครับก็ผมว่าค่อนข้างย่อมเยาเลยนะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่ออันนะครับผม ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่ออันนะครับ ก็ ราคาเนี่ยโดยทั่วไปแล้วผมที่ลองเทียบดูกับกระทะเทฟลอนอันเดิมที่ผมเคยใช้นะครับ ก็เรียกว่าไม่ค่อยต่างกันนะครับ อยู่ในช่วงแบบราคาใกล้เคียงกันนะครับ ครับหน้ากล่องของกระทะหินอ่อนนะครับ Dream Chef นะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรกันนะครับ เริ่มตั้งแต่อันแรกเลยที่เห็นตัวใหญ่ครับ อยู่มุมบนขวาคือ Original Premium from Korea นะครับผมเป็น Premium Quality เลยนะครับ จากเกาหลีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบอกนะครับสร้างความมั่นใจนะครับว่ายี่ห้อนี้นะครับก็มาจากเกาหลีเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Nano Silver Marble Coated นะครับผม มาดูฝั่งซ้ายมือกันนะครับผม ตรงนี้จะเขียนว่ากระทะหินอ่อนทรงลึกขนาด ยี่สิบแปด เซนนะครับ ก็จะเป็นกระทะที่ขนาดใหญ่ใช้ได้นะครับ ยี่สิบแปด เซนคือเกือบ หนึ่ง ฟุตเลยนะครับ แล้วก็เป็นกระทะทรงลึก เดี๋ยวไปดูของจริงว่ามันจะลึกขนาดไหนนะครับผม จุดนี้นะครับเป็นจุดสำคัญนะครับ ก็คือเขียนว่าใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าและเตาทุกชนิดครับ ก็ต้องบอกเลยครับบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านที่ใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าในการทำอาหารนะครับ ในการหาอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นกระทะหม้อนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆ มาทำอาหารเนี่ยกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ต้องบอกว่ามันหายากนิดนึงครับ เมื่อเทียบกับเตาแก๊สหรือว่าเตาอื่นๆนะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ราคานะครับก็จะค่อนข้างสูงกว่าอุปกรณ์ที่ใช้กับเตาประเภทอื่นๆด้วยนะครับ พอมาเจอแบบนี้ก็โอเคและกระทะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ผมและอย่างหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเมื่อใช้งานจริงเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับมาดูตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่าอาหารไม่ติดกระทะนะครับผมทำความสะอาดง่ายนะครับ ไม่ต้องรอเย็นนะครับ แข็งแรงทนทานเคลือบ สิบ ชั้นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยไร้สารก่อมะเร็งนะครับ อันนี้คือคร่าวๆคือด้านหน้านะครับ ผมก็คุณสมบัติเด่น สามสี่ ข้อนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับ มาดูกันที่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับผมข้างบนมุมซ้ายก็จะเขียนเลยว่า สิบ ชั้นนะครับที่เคลือบเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ หินอ่อนนะครับ nano silver ครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ เรามาสนใจตรงข้างล่างที่มีไอคอนทั้งหมด หก อันนี้ดีกว่านะครับผม อันแรกก็จะเป็นเคลือบด้วย nano silver และหินอ่อนนะครับ มีผลยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ช่วยกระทะสะอาดปราศจากเชื้อโรคสะสมนะครับผม อันที่สองนะครับด้ามจับรุ่นใหม่นะครับที่ถูกดีไซน์ให้มีความแข็งแรงจับถนัดกระชับมือ และทนความร้อนได้มากยิ่งขึ้น ข้อนี้นี่คือผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าจับเป็นกระทะที่จับได้ค่อนข้างถนัด แล้วก็เข้ามือผมกับภรรยามากนะครับผม อันที่สามนะครับ ผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ส่งผลให้น้ำหนักเบากระจายความร้อนได้ดีขึ้น และความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ต้องบอกว่ากระทะเนี่ยถ้าเดี๋ยวผมให้ดูขนาดกระทะจริงๆเนี่ยจะเป็นกระทะที่ใหญ่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมันก็ไม่ได้เบาหวิวนะครับ แต่ว่าเมื่อดูเทียบกับรูปร่างของมันแล้วเนี่ยเป็นกระทะที่เบามากกว่ารูปร่างที่เราเห็นนะครับผม นี้ครับมาดูเรื่อง Eco ครับ กระจายความร้อนทั่วกระทะอย่างรวดเร็ว ช่วยประหยัดพลังงานไม่ต้องใช้ไฟ นะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงในการประกอบอาหาร ส่งผลให้อาหารน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับผม ถัดมานะครับ พี เอฟ โอ เอ Free นะครับ ผลิตจากสารเคลือบที่ปราศจากสารก่อมะเร็ง ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัวนะครับข้อนี้สำคัญและก็น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผ่านมาตรฐานการตรวจสอบจากหน่วยงานของรัฐบาลเกาหลีนะครับ ที่มีหน้าที่ควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารและยานะครับ หรือว่าอย.ของประเทศเกาหลีนั่นเองครับ นี่คือจุดเด่นด้านหลังนะครับ หก อันนะครับ ถัดมานะครับดูฝั่งขวามือนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดสินค้านะครับ ก็คือเป็นกระทะหินอ่อนนะครับ ผมผลิตโดยเกาหลีใต้นะครับ บรรจุ หนึ่ง ชิ้นขนาด ยี่สิบแปด เซนนะครับ วิธีใช้คือใช้ประกอบอาหารนะครับ ข้อควรระวังด้านหลังมี สาม ข้อคือ ไม่ควรใช้ตะหลิวโลหะครับ อันที่สองไม่ควรทำสะอาดโดยฝอยขัดหม้อนะครับ วิธีการทำความสะอาดเนี่ยแนะนำว่าใช้เป็นใช้แค่ฟองน้ำธรรมดาก็พอครับ เพราะมันทำความสะอาดง่ายมากนะครับ แล้วก็ข้อสามนะครับ ไม่ควรประกอบอาหารด้วยไฟแรงจัดนะครับ ก็หมดแล้วครับของตัวกล่องมันนะครับ ผมคร่าวๆก็ตามนี้นะมาดูกระทะของกันดีกว่านะครับ กระทะนะครับ นี่เป็นกระทะของมันนะครับ ผมมีการแกะมาใช้อย่างที่บอกว่าได้มาประมาณเกือบสองเดือนนะครับทำอาหารไปสิบกว่าครั้งได้นะครับ ก็มีทั้งผัดทอดนู่นนั่นนู่นนี่ก็แต่ว่าต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าผมกับภรรยาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกอบอาหารทำอาหารเก่งอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ทำอาหารกันแบบกินกันในครอบครัวนะครับ เจียวไข่บ้าง ทอดปลาทูบ้าง ผัดผักอะไรเงี้ยครับทำหมูทอดอะไรเงี้ยครับ ก็แต่ก็เป็นเมนูเบสิกที่ผมคิดว่าครอบครัวส่วนใหญ่น่าจะทำกันนะครับ นี่ครับขนาดกระทะใหญ่ครับ ยี่สิบแปด เซนคือเส้นผ่านศูนย์กลางคือเกือบหนึ่งฟุต แล้วก็ด้านข้างที่บอกนะครับว่ามันก็จะเป็นกระทะที่ทรงลึก ซึ่งกระทะทรงลึกแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราผัดนะครับมันก็จะทำให้ผัดแล้วพวกอาหารเนี่ยอยู่ในกระทะไม่กระเด็นออกไปข้างนอกนะครับผม ส่วนด้ามจับก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็จับขนาดกระชับมือนะครับผม เอาละครับ มาดูตรงก้นนิดนึงนะครับ ที่บอกว่าใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับก็ต้องบอกว่าบางยี่ห้อเนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบโลหะเห็นชัดเจน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันลักษณะก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับผิวเดียวกับตัวกระทะเลยนะครับ แต่ว่ามันสามารถใช้งานได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวตอนที่เราไปทำอาหารนะครับ ก็จะเห็นกันว่ามันใช้งานได้ดีเลยนะครับผมเอาละครับ ก็ตอนนี้จบสเปคคร่าวๆกันแล้วครับ เกี่ยวกับตัวกล่องแล้วก็ตัวสินค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการทำอาหารกันดีกว่าครับ ครับก็หลังจากที่เรานะครับได้รู้จักสเปคคร่าวๆแล้วก็จุดเด่นของกระทะหินอ่อนดรีมเชฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทดลองทำอาหารกันดีกว่านะครับ โดยเมนูที่เราเลือกกันน่ะสองเมนูวันนี้ก็คือจะมีอันแรกก็คือจะเป็นการทอดปลาทูนะครับ โดยที่จะทอดแบบไม่ใช้น้ำมันนะครับผม ส่วนเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นการเจียวไข่เจียวนั่นเองนะครับ โดยการเจียวไข่ของเราเนี่ยก็จะใช้น้ำมันเข้ามาผสมในการทำอาหารเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไข่เจียวมันดูฟูแล้วก็น่าทานถูกปากเรามากกว่านะครับ จริงๆแล้วตัวกระทะหินอ่อนของ Dream Chef เนี่ยสามารถที่จะ เจียวไข่โดยที่ไม่ใช้น้ำมันได้นะครับ แต่ว่าเราเคยทดลองทำและเราไม่ค่อยชอบรสชาติเท่าไหร่ เราชอบรสชาติของตัวที่ไข่เจียวที่มีน้ำมันผสมมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจะให้เห็นเมนูอาหารสองอย่างที่มีความแตกต่างกันนั่นคือเมนูแรกเนี่ย เป็นการทอดปลาทูโดยที่ไม่มีน้ำมันนะครับ ส่วนเมนูที่สองก็จะเป็นการเจียวไข่ที่มีน้ำมันเข้ามาผสมด้วยนะครับผมอ่ะก่อนที่จะเริ่มทำอาหารนะครับ มาดูความแตกต่างนะครับของกระทะอันเดิมกับกระทะใหม่ที่เราจะทดลองมาใช้กันนะครับ ตัวที่อยู่บนเตาแม่เหล็กไฟฟ้าตอนนี้ก็จะเป็นกระทะหินอ่อนของ Dream Chef นะครับ ส่วนอันที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกระทะเทฟลอนเดิมที่เราเคยใช้อยู่นะครับ ดูความแตกต่างกันนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะของกระทะนะครับจะแตกต่างกันนะครับ ตรงด้านข้างนะครับของกระทะหินอ่อนเนี่ยมันจะมีลักษณะทรงสูงมากกว่านะครับทำให้เวลาที่เราจะทำอาหารนะครับ ผมรู้สึกว่ามันทำอาหารได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าเราจะทอดผัดอะไรครับ อาหารเนี่ยที่ทำการอยู่เอ่อทำการคลุกเคล้าผสมอยู่ในกระทะเนี่ยมันก็จะอยู่ในกระทะไม่มีการแบบหลุดเด้งกระดอนออกมาข้างนอกนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับของตัวกระทะหินอ่อนกับกระทะเทฟลอนที่เราเคยใช้เนี่ยตัวกระทะหินอ่อนเนี่ยมันสามารถที่จะเจียวไข่ได้ทั้งมีที่แบบมีน้ำมันแล้วก็ไม่มีน้ำมันนะครับให้ผลที่แตกต่างกันเหมือนกัน พอมีน้ำมันก็จะฟูดูน่ารับประทานมากขึ้น ส่วนของตัวกระทะเทฟลอนเนี่ยไม่ว่าเราจะทดลองใช้แบบมีน้ำมันนะครับหรือไม่มีน้ำมันเนี่ยมันก็ ทำให้มันมันไม่มีความแตกต่างกันเท่าไหร่ครับเป็นไข่เจียวที่ค่อนข้างแบนเลยทั้งคู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันทำอาหารกันเลยครับผม มาดูกันก่อนอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่เราใช้นั่นคือยี่ห้ออะไรนะครับ จะเป็นยี่ห้อ เอ็ม อี เอ็กซ์ หรือว่า เอ็ม อี เอ็กซ์ นี้นะครับผมอ่าครับเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กกันนะครับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าก่อน นะครับผม ครับเสียบกันขึ้นมานะครับผมแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ก็จะเห็นนะครับอุณหภูมิขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ไม่มีอะไร error ขึ้นมาเตือนนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นกระทะที่สามารถใช้ได้นะครับผม ครับก็ต้องบอกว่าบางยี่ห้อที่เราเคยซื้อมาเนี่ยเวลาที่เอามาใช้ตอนแรกเนี่ยก็จะมีปัญหาบ้างว่าขึ้น error บ้างไม่ขึ้น error นะครับผมก็มันอยู่ที่คุณภาพของตัวก้นของมันนะครับที่ในการมาติดอยู่ตรงต้นก้นกระทะ แต่ว่าเท่าที่ทดลองใช้ของตัว Dream Chef มาเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับผม อ่าตอนนี้เริ่มทำอาหารนะครับจากการทอดนะครับปลาทูนะครับ ใส่ลงไปทั้งอันเลยนะครับ ใส่ลงไปทั้งตัวเลยโดยที่ไม่มีน้ำน้ำมันเลยนะครับ ก่อนทำอาหารครั้งแรกเนี่ยก็คือว่าแนะนำนะครับว่า ควรที่จะล้างกระทะก่อนนะครับ ตอนที่แกะออกมาตอนแรกนะครับ ล้างกระทะให้สะอาดนะครับผม โดยการใส่ ล้างให้สะอาด แล้วก็คำแนะนำของผู้ผลิตเห็นเขาเขียนบอกว่าควรใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ ในตอนแรกเพื่อทำให้ยืดอายุการใช้งานของกระทะนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มทอดปลาทูนะครับ ก็ตัวกระทะจากที่ผมเคยทดลองนะครับ ทำอาหารมาหลากหลายอย่างเนี่ยก็จะเห็นว่ากระทะเนี่ยค่อนข้างลื่นนะครับผม แม้ไม่ต้องใส่น้ำมันก็จะลื่นนะครับ สามารถผัดทอดอะไรได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ เทียบกับกระทะเดิมๆที่เคยใช้ก็จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างที่เห็นชัดก็คือตอนที่ล้างกระทะนะครับ มันล้างได้ง่ายมากเลย ตัวกระทะนะครับมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ใส่ปลาทูลงไปสี่ตัวก็ยังเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยังสามารถที่จะจริงๆยังสามารถที่จะใส่ลงไปเพิ่มได้อีกเลยนะครับ ลักษณะของปลาทูทอดนะครับโดนกระทะหินอ่อนโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะของปลาทูที่ออกมาทอดที่ออกมาได้เนี่ยมันจะค่อนข้างคล้ายๆกับการย่างมากกว่านะครับเพราะอย่างที่บอกพอไม่มีน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเป็นการใช้ความร้อนขึ้นมานะครับ แต่ว่าใครที่ชอบทานแบบนี้ก็สามารถที่จะ ทอดปลาทูโดยที่ไม่มีน้ำมันได้เลยนะครับก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่า ส่วนถ้าใครคิดว่าอยากชอบทานปลาทูกรอบๆดูเหลืองๆมากอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีน้ำมันเข้ามาช่วยแล้วนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ได้ปลาทูที่สุกนะครับพร้อมที่จะรับประทานทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน หลังจากที่จบเมนูแรกไปนะครับก็ถัดมาก่อนที่เราจะเริ่มเจียวไข่นะครับผมเราก็มาทดลองนะครับด้วยการที่บอกที่ว่ามันต้องล้างไหมไม่ต้องล้างนะครับเนี่ยเราสามารถเอาทิชชู่นะครับมาเช็ดได้เลยนะครับ เช็ดทำความสะอาดได้เลยก่อนที่จะทำอาหารถัดไปเมนูถัดไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เช็ดสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม สามารถที่จะเริ่มทำอาหารเมนูถัดไปได้เลยครับ ของเราก็คือว่าไข่เจียวนะครับ โดยที่จะการเจียวนะครับ โดยที่มีน้ำมันเข้ามานะครับผม ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้ไข่ทำการตีไปเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนเริ่มทำอาหารแล้วนะครับ อ่า เราใช้ไข่เจียวไปทั้งหมด กี่ฟองนะครับผม ใช้ไข่เจียวสองฟองนะครับ ในการเจียวรอบนี้ก็เห็นว่ากระทะอย่างที่บอกว่าเป็นกระทะที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ใส่ไข่เจียวไปสองฟองก็ยังเหลือพื้นที่อีกนะครับ จริงๆแล้วผมว่าน่าจะสามารถใส่ได้อีกนะครับ หนึ่งถึงสอง ฟองเลยทีเดียว อ่า ตอนนี้สุกไปแล้วหนึ่งด้านกลับไปแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะฟูเลยไหมครับ ฟูเหลืองดูน่าทานเลยทีเดียว โอเคครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ใกล้จะได้ไข่เจียวที่หอมอร่อยนะครับ ฟูน่ารับประทานแล้วนะครับ โดยใช้น้ำมันนิดเดียวนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะมาก อย่างที่บอกว่าใครครับ อยากจะทานไข่เจียวโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเลย เจ้า เจ้ากระทะตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าลักษณะของไข่ที่ได้ก็จะแบนกว่านี้นะครับ แล้วก็เราสองคนไม่ค่อยชอบรสชาติแบบนั้นสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็เลยขอใส่น้ำมันเข้าไปในการเจียวไข่ครั้งนี้นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟใส่จานนะครับผม ครับ โอเควางไว้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับสองเมนูของเรานะครับ ก็คือปลาทูทอดนะครับ โดยที่ไม่มีน้ำมันเลยนะครับผมในการทำอาหารนะครับ อันที่สองนะครับก็เป็นไข่เจียวนะครับ ที่มีการใส่น้ำมันเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ในกระทะของเจ้าตัว Dream Chef ตัวนี้ครับ กระทะหินอ่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักเรามาดูเรื่องของการทำความสะอาดอย่างที่บอกว่าพอทำอาหารแต่ละอย่างนะครับ เราสามารถที่จะใช้ทิชชู่นะครับ มาเช็ดมันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะทำอาหารครั้งถัดไปนะครับผม นี่สะดวกมาก แต่ว่าพอเราเสร็จจากการทำอาหารแต่ละวันแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเอา ก็ควรจะต้องเอาไปล้างครับ เพื่อให้สะอาดนะครับ อย่างที่สุดนะครับผม การล้างนะครับของเจ้ากระทะตัวนี้จะล้างง่ายมากเลย แต่ว่าผมขอ ทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปล้างนะครับผมก็หลังจากที่เราสองคนทานข้าวเสร็จนะครับผมก็ผ่านไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราคิดว่าถึงเวลาที่เราควรจะต้องมาล้างกระทะกันแล้วนะครับ ก็อุปกรณ์ในการล้างนะครับ ก็ใช้แค่ฟองน้ำนะครับ แค่นั้นด้านที่เป็นฟองน้ำเท่านั้นเองนะครับ คำแนะนำสำหรับการล้างกระทะพวกนี้ก็คือ ไม่ควรใช้พวกฝอยขัดหม้อหรือสิ่งที่มีความแข็งนะครับ หรือมีคมมาล้างโดยเด็ดขาดนะครับอ่ะครับ ไปดูการล้างกันนะครับผม ลักษณะของกระทะมันจะค่อนข้างลื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วที่ผ่านมาตั้งแต่ที่ผมล้างมาหลายครั้งเนี่ยต้องบอกว่ามันล้างง่ายมากนะครับผม พ่อบ้านอย่างผมที่ปกติต้องเป็นคนล้างเนี่ยก็ค่อนข้างที่ประทับใจและชอบมันมาก เพราะว่าล้างง่ายสะอาดแบบล้างสะอาดนะครับ ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ที่ล้างเสร็จแล้วเนี่ยพวกคราบน้ำนะครับต่างๆ มันก็จะไม่เกาะเท่าไหร่นะครับผม เรียกว่าล้างเสร็จก็แทบจะแห้งพร้อมจะใช้งานต่อได้เลย ครับ เราก็ใช้ด้านที่เป็นฟองน้ำนะครับผม ปกติเราก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดด้วยการล้างทุกครั้งหลังจากทำอาหารเสร็จนะครับหมายถึงทำเสร็จหนึ่งเมนูแล้วเนี่ยเราก็ใช้ทิชชู่นะครับในการเช็ดแล้วก็ทำเมนูถัดไปนะครับแต่หลังที่เสร็จการประกอบอาหารในมื้อนั้นๆแล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้กระทะไว้ให้เย็นนะครับ แล้วก็มาทำการล้างนะครับ ด้วยน้ำยาล้างจานแล้วก็ฟองน้ำด้านที่นุ่มๆนะครับ เห็นไหมครับว่า ล้างเสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากเห็นไหมครับลองส่องดูครับก็คือคราบน้ำเนี่ยมันจะไม่มันจะค่อย มันจะไม่ซึมเข้าไปในตัวผิวอะครับผมมันจะอยู่ข้างบนแล้วก็เป็นหยดเป็นหยดนะครับ แล้วก็สักพักเดี๋ยวเราเทออกมันก็จะเรียกว่าแทบจะแห้งสนิทเลย นี่ครับ นี่ ครับเรียกว่าแห้งสนิทได้เลยครับแป๊บเดียวนะครับแห้งสนิทล้างง่ายมากนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับการทำอาหารของเราแล้วก็การอธิบายคร่าวๆของสเปคกระทะตัวนี้นะครับการทำอาหารเราวันนี้ก็สองเมนูนะครับก็คือทอดปลาทูแล้วก็เจียวไข่นะครับผมแต่ว่านอกจากสองเมนูนี้ที่เราได้ทำกันให้ดูไปวันนี้ครับจริงๆแล้วเราสองคนนะครับก็มีโอกาสได้ทดลองทำหลายๆหลายๆเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดผักนะครับผมจะเป็นการทอดหมูนะครับผมแล้วก็ทำกับข้าวอีกง่ายๆแบบ สองสาม อย่างด้วยกันนะครับซึ่งที่เราผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างประทับใจในการใช้งานกระทะตัวนี้มากนะครับแต่ว่าต้องพูดตรงๆเลยว่าเราไม่เคยใช้กระทะหินอ่อนยี่ห้ออื่นมาก่อนเราก็อาจจะไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่ายี่ห้อนี้มันต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงคุ้มค่ากว่ายังไงนะครับแต่ถ้าให้เทียบนะครับกับกระทะเทฟลอนเดิมที่เราเคยใช้เนี่ยราคาก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยนะครับผลนะครับเราสองคนให้ความเห็นตรงกันว่ากระทะหินอ่อนดรีมเชฟตัวนี้เนี่ยเราชอบและประทับใจมันมากกว่านะครับด้วยขนาดของมันนะครับสามารถขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถทำอาหารได้หลากหลายนะครับทรงลึกนะครับผมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับผมก็เป็นทำให้เราค่อนข้างประทับใจแล้วก็ใช้มันนะครับแล้วตลอดเลยในช่วงประมาณเกือบสองเดือนหลังแล้วก็ปลดระวางกระทะเดิมของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับกระทะตัวนี้มีจำหน่ายอยู่ที่โรบินสันทุกสาขานะครับราคา เก้า ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลองไปดูนะครับผม แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ลองทิ้งคำถามไว้นะครับ ถ้าเกิดผมตอบได้ก็จะตอบนะครับ หรือว่าถ้าอันไหนตอบไม่ได้เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ แล้วจะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับ สวัสดีครับ